เอกเอกเอก
เช้าแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ มาพบกับพอใจอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีคิดวันนี้นะคะ หนูก็จะมาพับที่นอนนะคะ ผูกโบ ไปโรงเรียนกัน ก็มาพับกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนแรก แล้วก็ เอาเนี่ยสองมุมนะคะ เนี่ยอีกด้านหนึ่งก็เนี่ย อีกด้านหนึ่งก็มาประกบกันนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดของใครใหญ่ทำแบบนี้ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็พอค่ะ นี่ ถ้าใครใหญ่นะคะ แล้วเราก็เอาเนี้ยพับไป อีกด้านหนึ่งก็ พับให้มันเท่ากันนะคะ นี่พับเท่ากัน ต่อไปแล้วก็เอาอันเนี้ยหมอนนะคะ ก็ พับลงไปเหมือนกันสองครั้งนะคะ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ พอเป็นสุดเสร็จนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้แล้วเราก็ ปิดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็มามัดกันเลยนะคะ นี่เราใช้อันนี้นะคะ นี่นะคะ เราเอาเหมือนกากบาทเสร็จ เราเอาเส้นนี้ค่ะ ที่มันเป็นง่ายๆก็ได้หรือว่าเส้นนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากเอาเส้นนี้ อันเนี้ยก็สอด สอดนะคะ สอดเข้าไปก็กดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนโบกระต่ายอะค่ะ ทำแบบนี้ นี่ ก็ เคยฝึกมานะคะ แล้วก็เอาเนี้ย สมมติว่าอันเนี้ย อันเนี้ยนะคะ ก็เอาเป็นกากบาทเหมือนกัน นะคะ กากบาทแล้วก็เอาเนี้ย มันจะมีรูถูกไหมคะ เราก็เอาซ้อน ไปเลยค่ะ ก็ นี่นะคะ ต่อไปเราก็เหมือนทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะค่ะเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มัดไปโรงเรียนได้นะคะ เวลาเราไปโรงเรียน เราจับอันนี้นะคะไว้สอง แล้วเราก็ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราหนักมากๆปวดคอเราเอาแขนนะคะเนี้ย สอดลงไปค่ะ แล้วก็จะไม่หนักเลยนะคะ เพื่อนๆน้องๆลองไปฝึกกันทำดูนะคะ วิธีง่ายมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย